Follow you through the dark, through it all, and nothing I
โดนไปสองนัด
ฟิกเกอร์โยก
เฮ้ยเหี้ยแม่ง flicker โยก
Cause if tomorrow brings something good, tonight I do it all for love, I do it all for love. If you want it, I know I could. Tonight I do it all for love, I do it all for love.
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถือเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับขอนี่ถือว่าเข้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ hyuzu และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูวิธีการเดินเกมของ Elsu กันนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่การสอนเล่นนะครับเป็นการเดินเกมนะ เพราะว่า ความตรงของกระสุนเนี่ยขึ้นอยู่กับหำอ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับดวงเรานะครับเข้าวัดทำบุญบ่อยๆนะกระสุนมันจะได้ตรงนะทุกคน เดี๋ยวนี้นี่ไม่ค่อยมีสาระเลยนะครับในช่องเราเนี่ย ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมออกเป็น อ่าไอวงแหวนอันนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาลด cooldown skill สองนะทุกคน มันจะได้ เก็บ stack เร็วๆนะครับ แล้วก็ ค่อยขายเป็น นี่ครับ ดาบเนาะ เกมนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเจอเฟนิกซ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมนี้เนี่ยผมจะยิงโดนบ้างหรือเปล่านะ ก็มาเลยครับซูมรอเลยเขาเดินมาก็ นี่ไง เข้ากระบาลไป มาดูอีกนัดครับอือหือโดนอยู่นะยังโดนอยู่ โดน creep โดน creep ก็ยังดีกว่าไม่โดนใคร เดี๋ยวนี้ผมยืนยืนรอเขานะ อยู่ใกล้เกินไปนี่มันจะแปะใส่ผมแล้วก็ไล่ตีผมผมจะไม่ได้ creep นะครับ แล้วเราก็มาวาง trap เอาไว้เนี่ย trap เนี่ยช่วงต้นเกม หรือว่ากลางเกมจะตอนไหนก็ช่างครับเราจะ เอ่อวางเป็น แนวที่คิดว่าแบบจะมีคนมา gank เรานะทุกคนเราจะได้รู้นะครับ โอ้โหผมคมว่ะเอาเรื่อง โดนไปสองนัด
ฟิกเกอร์โยก
เฮ้ยเชี่ยแม่ง flicker โยก ไอ้จิงจอกตัวนี้นี่มันพิ้วนะครับเนี่ย โอ้โหถ้ามันไม่ไม่ flick โยกนี่อาจจะตายเปล่าวะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้ผมว่าน่าจะโดนอยู่นะทุกคน ไปไหนแล้ววะ โอ้ยว้าวเลย มันจะรอแปะใส่ผมมาดูดิมันไม่แปะใส่ creep เลย แต่ช็อตนี้นะคอสเรามาเติมแล้วผมซูมนี่ไง โคตรคมครับทุกคน มันขึ้นอยู่กับเกมฮะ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 อะไรวะ โอ้ผีหลอกผมทุกคนช็อตนี้ซูมครับปักโอ้โห ถ้าถามว่าทำไมไม่ตีธรรมดาแล้วก็ มันตีไม่ถึงนะครับ มันอยู่ข้ามหินนะผมตีไม่ถึง ถ้ามีโอกาสผมก็จะไล่ตีนะทุกคน ก็ไม่แนะนำให้ยืนซูมอย่างเดียวนะครับ เราจะซูมตอนไหนก็ซูมตอนที่ยืนคนเดียวเนี่ยแหละครับ ไม่มีเพื่อนมากงมา gank ก็ซูมไปเนาะ ถ้าเพื่อนมา gank เนี่ยก็เข้าไปตีธรรมดาแล้วก็ ดูว่าอีกฝั่งเนี่ยมี skill หนีหรือเปล่านะครับ เอ้า ชิบหายแล้วกู โดดมาผิดทาง อื้อหือ แล้วอย่างคม อื้อหือ แล้วอย่างคม ไม่ตาย โอ้โห ทุกคน แม่ง มันรอดได้ยังไงวะเมื่อกี้เนี่ย ค่าเจาะเกาะเราไม่ครบเหรอวะ โห เกือบได้เฟนิกซ์แล้วนะ ก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ แต่เพื่อนเรามาเติมไง ช็อตนี้ซูม อ้าว ผมไม่เห็น ulti ทูเลนนะ ถึงไหนแล้วทุกคน เอ่อ ถ้าเพื่อนมาเติมเราก็ไปตีธรรมดาให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ รอดูว่าอีกฝั่งเนี่ยมี skill หนีหรือเปล่า ถ้าเขามีก็ ค่อยซูมตอนที่เขาหนีนะ เพราะเอลสูเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ตัวที่แบบ carry เคลื่อนที่เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าออกนอกระยะไปหน่อยเนี่ยก็ ซูมได้เลยครับ แต่ว่าจะโดนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ยิงหมดครับ มีกระสุนน้อยก็ไม่เห็นตัวก็อย่าไปยิงเล่นนะทุกคน แต่ถ้ามีแบบสองนัดใกล้จะสามนัดอย่างนี้ก็ยิงไปเถอะครับ มันจะได้รี cooldown นะ ผมว่าจะไปเติมแต่ว่าเฟนิกซ์เขาไม่ไปนะ ผมเลยต้องอยู่เลน เกมนี้เราคมจัดเลยวะ เฮ้ยมันมันหิวผม ช็อตนี้ซูม โป้ง เฮ้ย มึง โอ้โห ดวงมึงทำด้วยอะไรวะ โอเค เพื่อนมาปิด มันแบบเมื่อกี้เลือดน่าจะเท่ากับครั้งที่แล้วเลย ยิงไม่ตายตลอดเลย จะดวงดีก็ไม่ดีนะครับเนี่ย อารัมเขามาตอน carry ตาย อ๋อเขาเดินกับ mage นะ mage ทีมเขาเป็นอีลินนะครับ ช็อตนี้ไม่ตีออกนี่เดี๋ยวโดนจับนะ รอเพื่อนมาเติมครับ แล้วเหมือนทีมเขานี่เอาจริงเอาจังจัดเลยนะครับ จะเอาวนผมไม่ได้เลย ยิงไปครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยต่อเขาไปนะครับ พอเขา low เนี่ยเขาก็ขึ้นบ้านเราได้ยากเหมือนกันนะครับ เห็นไหม พอลำเลือดน้อยเนี่ยเขาก็จะจับอ๋อโอเค จับ จับแต่ว่ามันมันตายเหมือนเดิมครับ เออ เมื่อกี้นาคอเราเลือดน้อยด้วยแหละ ถ้านาคอเราเลือดเยอะเนี่ยอารัมจับไม่ตายนะครับ เพราะว่าอารัมเนี่ยเลือดน้อยกว่านะ แล้วช็อตนี้ เออร์ล่อ ไม่รู้หิวอะไรมาครับ แบบนี้นี่ error เลย ยิงธรรมดา โอ้ย แม่งเป็นอะไรวะทุกคน damage ผมเหลือนิดเดียวตลอดเลย บางคนบอกทำไมไม่ซูมวะพี่เมื่อกี้ มัน ระยะไม่ใกล้มากขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้คมที่จะกล้าเสี่ยงนะ โอกาสยิงธรรมดาแล้วมันตายนี่มีสูงกว่าเราซูมนะครับอ๋อโดนอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ น่าจะโดนคีฟนะ โอเค เราน่าจะได้ป้อมคืนนะครับ เฟนิกก็เลือดน้อยอยู่ แล้วอารัมเดินมาให้ผมยิงเล่นแบบนี้ อืม เจ็บจัดเลยทีมเขาโคตรโลอ่ะ ตีป้อมก่อนนะทุกคน ตีป้อมก่อน โอเคครับได้ป้อมบนละ อารัมเล่นยากจัดเลยนะครับ เจอทีมผมแบบเล่นระยะ โดนด้วย โอ้โห วันไหนมันจะมา มันก็มาว่ะ จอดนี้เราก็ได้ป้อมกลางไปนะครับ ทีมเขาโดนตอดจนเจ็บหมดเลยนะ น่าจะได้อีกป้อมหรือเปล่า ได้ไหมเนี่ย ผมเอาป้อมก่อนนะ โอ้โห โอ้โห แม่งไม่รอดว่ะ ว่าจะยืนรอจนกลับบ่อนะครับ กลับทางลัดเฉยเลย คือเมื่อกี้เนี่ยผมลังเลนะครับว่า ถ้ากดแข็งไปตอนอยู่ตรงบ่อลูอี้เนี่ย มันจะกลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เหมือนคุ้นๆว่าแบบมันไม่กลับอะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมเลยไม่กล้ากดแข็งอยู่ตรงบ่อลูอี้นะ กลัวมันเสียแข็งฟรีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เคลียร์เลนไปเรื่อยครับ ป้อมบนเราได้แล้วป้อมล่างก็แตกแล้วด้วย แล้วเหมือนเพื่อนจะโดนครับ ขอซูมดูแมปก่อน อืมเขากลับหมดแล้วทุกคน มาช้าไป เพื่อนตีมังกรนะ ไปช่วยเพื่อนตีนะครับ ที่จริงเราเราไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่า ช่างมันครับเกมนำ ทำอะไรก็ดี ขอซูมเอาเลือดเขาก่อนละกัน โอ้โห จะเอาอีลินอ้อบักอะไรวะ อุ้ย อุ้ย ตกใจ โอ้โห แข็งโชว์เลย นี่ไงเจอลูกซองผมอัดหน้าไปดิ นี่ไงคิดจะเอาใครดูด้วย เมื่อกี้ผมไม่ได้อันติใส่เพื่อนนะครับ ไม่โดนอารัมนะ อย่าเพิ่งด่ากันนะครับ ผมก็แค่ตกใจว่ากลัวจะโดนจับเหมือนกัน แล้วช็อตนี้โอเมน โอเมนไม่กลับบ้าน โอเค โอเมนกลับแล้ว แต่ว่าอารัมต้องไม่รอดนะ โอ้โห ขนาดนี้ยังไม่โดนทุกคน แล้วอีลินมา อื้อหือ เจอลูกซองอัดหน้าไป กลับบ้านครับกลับบ้าน ทีมเราขึ้นบ้านยากจัดเลยเอาแล้วเพื่อนโดนจับทุกคน โอ้รอดอ่ะ ทีมเขาเติมไม่ทันนะ ผมโดนนะเจ็บจัดเลย ทีมเรามันขึ้นบ้านยากนะครับเป็นลุยเนาะต้องรอให้แบบเขาพลาดอ่ะ อือหือโคตรเจ็บเรียบร้อยสวยจัดเลยเพื่อน แต่ว่าอยู่ในป้อมเนี่ยก็ไม่รอดนะครับถ้าผมยิงโดนแล้วเมื่อไหร่เขาไปสับอย่างนี้นะ ต่อไปเรื่อยๆครับ ยังไงโอเมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันห้าวอะไรวะเนี่ย โอ้โหว่าวแดกอย่างน้อยก็ยังหลบ skill ได้อยู่ เกือบตายครับ เออรอนี่มันจะเอาจริงจัดเลย ตีดาครับทุกคน จะได้ขึ้นบ้านได้นะ ช็อตนี้ขอซูมอีลินหน่อยละกันอือหือโดนด้วย เอาอีกสักนัดไป เอาเฮ้ยโดนอะไรวะ เอาใครมาขวางทางกระสุนผม เดี๋ยวผมเก็บรอก่อนนะ เราจะไม่รีบปล่อย dark นะครับ ถ้าเกิดว่ายังแบบมีเวลาได้เคลียร์ก็เดินไปเคลียร์เองนะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แบบโดนพลิกไฟอะไรเงี้ย เราจะได้ปล่อยได้นะ เอ้าแล้วมีคนหลุด อุ้ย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  แม่งฟิกมาเลยอะ เกือบตาย จอดนี้ผมปล่อยบนนะไม่มีคนไปแล้ว ผมอยากเข้าไปยิงให้อยู่นะครับแต่ว่า เลือดนี้ไม่เต็มก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน อารัมอารัมอารัมไม่ได้จับอ่ะทุกคน เฮ้ยเออเล่านี่แม่งเอาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห อุ้ย <laughs> เอาว่ะ อย่าว่าแต่เขาดวงดีเลยเราก็ดวงดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยรอมันม่วงเข้านะครับเราก็ได้สามทางแล้วนะ เกมนี้คือแบบ snowball เลยนะครับผมกดธนูยิงไกลยิงป้อมนะครับ ส่วนนี้ไม่สนใจครับเกิดมาก็จบอยู่ดีนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการเดินเกมของเอลสูครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เราแบบ ยืนดีๆครับโป๊กให้โดน skill สองให้โดน แต่ว่าช็อตไหนควรจะเข้าไปตีให้เพื่อนก็ต้องเข้านะครับ เพราะว่าเราแม่งเจาะเกาะแรงนะ คือแท้งเนี่ยยืนไม่ได้นะครับ แล้วยิ่งเป็นแท้งแบบเดินขาตายแบบโง่ๆอย่างนี้นะครับ สบายเลย ได้ เอ็ม วี พี ด้วยคะแนนแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ช่วยกันกดนะครับจะถึงหนึ่งร้อย Subscribe แล้วนะทุกคน ก็ผมทำมาได้เกือบเดือนแล้วนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนครับสวัสดีครับ